สวัสดีคนที่เลื่อนผ่านมาเจอด้วยค่ะนะ วันนี้มานำเสนอเป็น sound card เสียงไลฟ์สดค่ะ รุ่นนี้เลยค่ะ สีชมพูหวานแหววมากลูกค่ะนะ รุ่นนี้นะคะเป็นรุ่น DJ ยี่สิบ ค่ะ พร้อมเซ็ตไมค์ตัวนี้เลยเป็นไมค์ บี เอ็ม แปดร้อย ค่ะ เป็นไมค์ สี่สิบแปด โวลต์ลูกค่ะนะ miniXLR ค่ะลูกค้านะ เสียงคมชัดแล้วก็มีความหนักแน่นค่ะลูกค้าบอกเลยจริงๆนะ รองรับ สี่สิบแปด โวลต์ค่ะตัวนี้เลยนะ DJ ยี่สิบ ค่ะ นะคะ มีแบตในตัว สองพันสี่ร้อย มิลลิแอมป์ค่ะลูกค้านะ สามารถอยู่ได้ประมาณ สี่ถึงห้า ชั่วโมงค่ะนะ ไลฟ์สดนอกสถานที่ได้ค่ะ หรือว่าร้องคาราโอเกะนอกสถานที่ได้ค่ะลูกค้านะ ราคาน่ารักมากๆเลยว่าค่ะนะ ลองจิ้มดูในตะกร้าก่อนได้เลยนะคะ มีชุดเครื่องเปล่าด้วย แล้วก็เป็นชุดเซ็ตไมค์ตัวนี้เลยค่ะนะ แต่แนะนำเลยลูกค้าเอาไปพร้อมเซ็ตไมค์เลยค่ะ เพราะว่าเป็นไมค์สีชมพู แล้วก็ตัวเครื่องสีชมพูค่ะนะ <laughs> นะตัวนี้ฟังก์ชันเด็ดก็คือสามารถอัดเสียง sound effect ได้ด้วยค่ะลูกค้าค่ะเลิศมากๆเลยว่าค่ะนะตัวนี้นะ ปกติเขาให้ sound effect มาแล้วแปดเสียง นะคะ แต่ว่าอัดเสียง sound effect เพิ่มได้ค่ะลูกค้าขาบอกเลยเนี่ยอัดได้สามเสียงค่ะตัวนี้นะ นี่คือเสียงที่แม่ค้าอัดไว้นะคะนะ นะคะลูกค้าขานะเลิศมากๆเลยว่าค่ะนะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าอยากรู้ว่าอัดยังไงใช่ไหมคะนะคอมเมนต์มาได้เลยค่ะนะ ลองทักมาหาแม่ค้าได้เลยค่ะอย่าแม่ค้าแบบนะอัดคลิปส่งให้ดูค่ะว่าอัดยังไงคะนะ แล้วก็ฟังก์ชันสำหรับสายร้องคาราโอเกะต้องมีค่ะลูกค้าขาบอกเลยตัวนี้ค่ะ เป็นฟังก์ชันตัดเสียงต้นฉบับค่ะลูกค้าขานะการันตีแน่นอนว่าตัดได้ทุกเพลงลูกค้าบอกเลยจริงๆได้ค่ะนะ ตัวนี้เลยค่ะเสียงนักร้องต้นฉบับตัวนี้เลย DJ ยี่สิบ ทำได้ค่ะเราบอกเลยเครื่องอื่นทำไม่ได้นะคะ ได้ทุกเพลงในแอปแดงเราบอกเลยนะ
พยายามทุกวิธี
เห็นไหมเสียงหายไปแล้วเลิศมากบอกเลยค่ะนะ รับรองแน่นอนว่าตัดเสียงได้ค่ะบอกเลยราคานี้จริงๆ
วันก็ทำได้
อ่ะแล้วเสียงกลับมา
คงไม่มี
เลิศมากเลยค่ะบอกเลยนะจริงๆดู นะ แล้วก็มีตัวเอ่อซาวอิเล็กทรอน electronic sound ค่ะตัวนี้เลยนะนะ
คนที่ใช่ แต่สุดท้าย
นี่ค่ะนะ เพิ่มสีสันในไลฟ์สดมีความแปลกใหม่บอกเลยนะ เสียงแบบมีความอิเล็กทรอนิกส์นิดนึงดูล้ำสมัยนะว่าบอกเลยจริงๆนะ เอาไว้ไลฟ์สดแล้วเพิ่มสีสันในไลฟ์สดก็ค่ะนะ แล้วก็ตัวนี้ค่ะสามารถเปลี่ยนเสียงได้ค่ะ
ไม่ให้ใครเขา
ตัวนี้ค่ะลูกค้าค่ะเห็นไหมเสียงน่ารักมากๆ ด้วยไมค์ สี่สิบแปด โวลต์ตัวนี้นะคะทำให้เสียงมีความชัดเจนมากขึ้นแม้ว่าจะใส่เอฟเฟกต์บอกเลย ถ้าเป็นไมค์อื่นเป็นเออมันจะมีความชัดเจนบอกเลยเสียงจะมีความอู้อี้อู้อี้จริงๆ
แล้วก็ตัวนี้ค่ะลูกค้านะนะรับรองแน่เลยค่ะไมค์สี่สิบแปดโวลต์การันตีลูกค้านะนะเวลาไลฟ์สดนะเอาเครื่องเสียงดีๆไปลูกค้าบอกเลยเพิ่มคุณภาพในไลฟ์สด
ตัวนี้ค่ะลูกค้าค่ะเห็นไหมเสียง มีความชัดเจนมากเวลาพูด
นะคะ
ค่ะนะเห็นไหมเลิศมากๆเลยว่าค่ะนะ
นะสายร้องคาราโอเกะห้ามพลาดเลยค่ะ เพราะมีเสียงเอ็กโคด้วยตัวนี้ นะ ฟังก์ชันเยอะมากบอกเลยค่ะนะ นะเสียงเอ็กโคก็มีความชัดเจนด้วยค่ะ เพราะไมค์เพราะไมค์สี่สิบแปดโวลต์ค่ะลูกค้าบอกเลยนะ จริงๆลูกค้านะแนะนำเลยนะเวลาไลฟ์สดนะแนะนำเป็นไมค์สี่สิบแปดโวลต์นะคะลูกค้าสนใจสอบถามเป็นฟังก์ชันเพิ่มเติม comment มาได้เลยค่ะนะนะประกอบง่ายมากค่ะ เครื่องหนึ่งนะคะ ใช้โทรศัพท์สองเครื่องค่ะ เครื่องหนึ่งไว้ไลฟ์สดหรือว่าอัดคลิปค่ะ แล้วก็อีกเครื่องหนึ่งค่ะไว้เปิดเพลงตัวนี้เลยนะ เปิดบลูทูธ ห้าจุดสาม ค่ะตัวนี้เป็นเวอร์ชันบลูทูธ ห้าจุดสาม ค่ะลูกค้ารุ่นใหม่ล่าสุด จริงๆ เร็วแรงไม่ดีเลยก็ค่ะบอกเลยนะอืมน่าสนใจลอง comment มาได้เลยค่ะนะ เป็นฟังก์ชันเพิ่มเติมแล้วค่ะนะ ฟังก์ชันเยอะมากบอกเลย สีดำก็มีค่ะ สีชมพูก็มีค่ะ กดดูในตะกร้าก่อนได้เลยค่ะนะ ราคาน่ารักมากๆเลย บ๊ายบายค่ะ คลิปยาวมากเลยว่าค่ะบอกเลยนะ สนใจสอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะคะ แม่ค้ายินดีบริการค่ะ